ทุกคนกล่องที่ห้าใกล้หมดอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ อีกสองซองสุดท้ายก็จะหมดแล้วซินเดอเรลล่าคอลลาเจนครูพินเนี่ยกินทุกวันวันละหนึ่งซองค่ะทุกคนค่ะกินแบบฉีกเทกินนะคะครูพินไม่เคยผสมน้ำกินเลยเพราะว่านะคะเขาบอกว่าตัวนี้สามารถดูดซึมไวด้วยการที่กินแล้วฉีกเทกินเข้าปากครูพินต้องการเห็นผลไวก็เลยกินแบบนะแบบผงเลยอร่อยมากไม่คาวค่ะทุกคนเลิศมาก อืม รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ กินอร่อยเหมือนขนมค่ะ ไม่รู้สึกว่าเหมือนกินคอลลาเจนเลย คือมันไม่คาวอะทุกคนมันเป็นขนมได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ได้เยอะมาก ได้เยอะมากและซองเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ ตัวซินเดอเรลล่าคอลลาเจนนะคะครูพินบอกเลยว่าครูพินกินส่วนตัวนะคะ ผมเป็นไงผมยาวขนจักรแล้ยาวขึ้น <laughs> คนไม่ต้องแปลกใจนะคะใครกินคอลลาเจนแล้วแบบขนจักรแล้ก็จะแบบว่ายาวไวอันนี้อันนี้นะคะเป็นเรื่องจริงนะคะผมยาวแล้วก็อ่าผมขึ้นเยอะกว่าเดิมที่สำคัญเล็บครูพิน ติดเล็บค่อนข้างบ่อยแล้วก็บางตอนนี้แข็งปักเลยนะคะสามารถแกะอะไรเนี่ยสมมติว่าต้องการแกะซองคอลลาเจนนะก็สามารถฉีกได้เลยแล้วเล็บไม่ขาดเล็บไม่ไม่ฉีกง่ายนะคะแข็งมากตอนนี้คือเล็บค่อนข้างสุขภาพดีเลยแหละและก็ที่สำคัญเลยแผลรอยแมวขวัญไม่เห็นแล้วใช่ไหมเออแผลแบบ สมานกันไวมากที่สำคัญ ผิวหน้าออร่าผิวหน้าเนียนตัวเนี่ยนะสัมผัสปุ๊บมันเนียนดุดแบบว่าเหมือนเราเพิ่งอาบน้ำใหม่ๆแล้วทาโลชั่นลงไปคือผิวตัวมันแบบลื่นเนียนนะคะตลอดเวลาเลยคือสัมผัสปั๊บไม่ใช่แค่ลื่นและเนียนนะมันนุ่มค่ะทุกคนนะคะนี่คือสิ่งที่ครูพินได้จากการกินซินเดอเรลล่าคอลลาเจนกล่องนี้อันนี้กล่องที่ห้าแล้วใกล้หมดอีกแล้วนะคะครูพินแค่วันละหนึ่งซองเองนะคะสำหรับใครนะคะอยากสวยนะคะอยากดูแลสุขภาพตัวเองนะคะก็ไปหามากินซะนะซินเดอเรลล่าคอลลาเจนสามารถกดสั่งซื้อได้ในระบบ ที เอส ดับเบิลยู หรืออาทักตัวแทนจำหน่ายของ ที เอส ดับเบิลยู ได้เลยนะคะไม่รู้จะทักใครทักหาครูพินก็ได้วันนี้ไปแล้ว